อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันเช้าวันนี้ ท่ามกลางสายฝนนะครับ ท้องฟ้านี่ทัศนวิสัยนี่ต้องบอกว่า 100% นะครับ <laughs> คลาวดี้นะครับปกคลุมไปด้วยเมฆฝนนะครับฝนตกตั้งแต่ นครพนมฝนตกตั้งแต่ เมื่อคืนนี้แล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ 7 โมงเช้าแล้วก็ยัง ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ ดูทรงแล้วอาจจะตกทั้งวันแหละนะครับโอ้สถานการณ์อย่างนี้ ก็ยิ่งจะมาซ้ำเติมนะครับเพิ่ม ระดับน้ำในแม่น้ำใหญ่สายต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นครพนมเองนะครับรวมทั้งพี่น้องอีกหลายจังหวัดนะครับที่ตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับระดับวิกฤตของแม่น้ำโขงเนี่ยเมื่อไหร่พ้น เลยระดับ12 เมตรก็ นั่นแหละนะครับระดับวิกฤต ก็ติดตาม ข่าวสารนะครับรายงาน ระดับน้ำจาก ภาคส่วนต่างๆนะครับทั้งกรมอุตุนิยมวิทยานะครับกรมเจ้าท่าหรือ เพื่อจะติดตามสถานการณ์น้ำนะครับพื้นที่ใกล้แม่น้ำใหญ่ก็ต้องเตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าดูสถานการณ์แล้ว มีความเสี่ยงที่จะล้นตลิ่ง นะครับปีนี้ต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าตามข่าวและสัปดาห์ นี้สัปดาห์หน้านี่ฝนยังคงตกต่อเนื่อง ถ้า โชคดี ไม่มี พายุ ลูกใหญ่เข้ามา ซ้ำเติม ก็ สถานการณ์น่าจะคลี่คลายได้นะครับแต่ว่า นะครับดูตามข่าวแล้ว มีโอกาสสูงที่จะมี พายุ จากทะเลจีนใต้พัดขึ้นฝั่งเวียดนามเข้ามาประเทศไทย และก็แนวโดยลักษณะแนวฝนเนี่ย พอฤดูกาลมันเริ่มเคลื่อนมันก็จะเคลื่อนลงต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ นครพนม มุกดาหารนี่แหละนะครับก็จะ ย้ายลงไปในอุบลราชธานี อำนาจเจริญก็เป็นแนวพายุอยู่แล้วเราก็ทราบกันแหละ ทุกปีนะครับหนักบ้างเบาบ้างก็ ปรับตัวนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และก็ต้องส่งกำลังใจ ไปให้กับพี่น้อง ที่กำลัง ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ในขณะนี้นะครับทางเชียงราย โดยเฉพาะที่แม่สายด้วยนะครับ ถือว่าเป็น ปีที่สาหัสแหละนะครับก็ หลายภาคส่วนก็เข้าสู่พื้นที่แล้ว การช่วยเหลือ ให้ปลอดภัยถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนนะครับ ส่วนการฟื้นฟูเยียวยาก็ คงมี หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เข้าไป ดำเนินการนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนแม่สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้วันศุกร์และพรุ่งนี้วันเสาร์เสาร์อาทิตย์มีเตะทั้ง2วันนะครับ คู่ที่น่าสนใจมาสัก 3-4 คู่แล้วกันนะครับหัวค่ำพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ14 กันยายน 18.30 น.ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งผลงาน3นัดแรกไม่ค่อยดีเลยนะครับแพ้ติดต่อกันถึง2นัดนะครับ ก็ จะต้องออกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน นักบุญแดนใต้ <laughs> ต้องระมัดระวังนะครับความเสี่ยงมีความเสี่ยงสูงจริงๆนะครับเพราะว่า เซาท์แฮมป์ตันเขาก็มุ่งมั่นแหละเจอใครก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าพอเจอปีศาจแดงนี่นะมันเหมือนกับ ต้องตั้งใจเป็นพิเศษก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนรักนะครับอย่าให้ถึงกับต้องแพ้ติดต่อกันถึง3นัดเลยนะครับ <laughs> ส่วนคู่3ทุ่มนะครับ3ทุ่มนี่โอ้เป็นคิวของ ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับ จ่าฝูงซึ่งชนะรวด3นัดแรกมาทั้ง2ทีม ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนแมนซิตี้ ก็ เปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ด ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็น งานยากของทั้งสองทีมนะครับโอกาสที่จะ ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องชนะเป็นนัดที่4ชนะรวด มีโอกาสสูงแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ลิเวอร์พูลเองนะครับภายใต้การนำของอาร์เนอ สล็อต ต้องบอกว่าผลงานสุดยอดนะครับเปิดตัวได้อย่างแจ่มมากนะครับทำสถิติเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในรอบหลายสิบปีนะครับที่เปิดตัวด้วยการชนะรวดในลีกสูงสุดถึง3นัด สถิติเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเลยแหละนะครับแล้วได้ยิ่งคลีนชีทด้วยนี่นะครับโอ้โหนะ ก็ติดตามแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับพรุ่งนี้3ทุ่มส่งใจไปแอนฟิลด์นะครับเอาล่ะฟุตบอลก็เป็นกีฬาบันเทิงนะครับ มาให้เราได้ติดตามให้ได้ผ่อนคลายบ้างในยามที่ ประสบความ ปัญหาที่จะต้องนั่นก็นะก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องที่ประสบภัยก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนมีสุขทุกคนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ